สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาชวนเพื่อนถักเสื้อตัวใหม่กันนะคะทุกคน เสื้อแขนยาวหรือว่าเป็นเสื้ออุ่นก็ได้นะคะ เพราะว่าใส่แล้วอุ่นแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าลายจะไม่แน่นแต่ว่าใส่แล้วอุ่นแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็คือก้อยใช้ไหมพรมนะเพื่อนไหมพรมที่อยู่ในมือก้อยตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอามาถักเป็นเสื้ออุ่นใส่สวยๆได้นะคะ ลายหัวใจสีชมพูนะคะ อย่างที่เพื่อนเห็นในตอนนี้เลยนะกับลาย ชื่อลายนะคะ ตัวนี้ถักแบบ top down นะคุณก็คือถักจากข้างล่างไม่ใช่ <laughs> โทษที top down แหม ถักจากข้างบนลงมาข้างล่างนะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มจากหัวใจ1ดวง2ดวง3ดวง4ดวง5ดวงแล้วแต่ก็ซุกซนกระจัดกระจายไปรอบตัวเสื้อเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวหรือว่าที่แขนนะคะ ตัวลายนี้ก็คือสามารถถักกระจายได้ในแบบที่เราต้องการนะ ใครชอบแบบถักตรงแนวแถวตรงลงมาก็สามารถถักช่วงลายในลักษณะเดียวกันได้ หรือว่าจะถักกระจายลายก็คือแบบนี้เลือกได้ตามแบบที่เพื่อนๆชอบนะคะ ลายที่แขนก็เหมือนกันนะคะทุกคนถักกระจายลายหรือว่าจะเป็นแถวตรง หรือว่าจะซิกแซกยังไงก็ได้แล้วแต่ได้หมดนะคะ ตัวลายเนี่ยค่ะ ถักได้ง่ายแล้วก็เร็วมากนะคะ ง่ายอีกแล้วเร็วอีกแล้วนะคะ ลายของครูก้อยนะ <laughs> เหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ต้องการจะมาลองถักเสื้อใส่นะคะ ในแบบเวอร์ชั่นของฝีมือตัวเองก็ลองดูได้นะคะ ลองดูถักตามคลิปดูนะคะ ตัวนี้ใช้ไหมพรมนะทุกคน เมืองหนาวบ้านของเพื่อนๆ ใครที่อยู่เมืองหนาวก็เอามาถักได้นะทุกคน มันเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะ ไหมพรมก็ไม่น่าจะหาได้ยากนะคะ ของก้อยตัวนี้ก็ <coughs> เป็นไหมพรมใช้ไปทั้งหมดนะคะ ทุกคนของก้อยตัวนี้ใช้ไปทั้งหมดไม่ถึง600กรัมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเพื่อนๆด้วยนะ บางคนอาจจะขนาดใหญ่กว่าของก้อยหรือเปล่า ก็อาจจะใช้จำนวนด้ายมากกว่าของก้อยนะคะ ก้อยเตรียมไว้ทั้งหมด ก้อยเตรียมไว้อยู่700กรัมนะ ก้อยเตรียมไว้700กรัม ตัวนี้ก้อยใช้ถักไปทั้งหมด550กรัมนะ ประมาณนั้นนะ ไม่ถึง600ก็เหลืออยู่ม้วนหนึ่งตัวนี้นะคะ ก็ลองไปถักตามดูได้นะคะ เบอร์เข็มใช้อยู่2เบอร์นะทุกคน ก้อยใช้อยู่2เบอร์ก็คือเริ่มแรกแรกแรกเริ่มต้นเลยก็ใช้เบอร์4แล้วก็ตอนที่ถักต้องการให้วงแขนช่วงคอ มันมีความแคบลงก็จะใช้เข็มเบอร์เล็กลงก็ จากเบอร์ 4 ก็จะเป็นเบอร์ 3.5 นะคะ ตอนที่เราจะถักจ้ำอะไรก็คือใช้อยู่แค่ 2 เบอร์นี้นะคะ เบอร์ 4 เอาจริงๆแล้วก็คือ ต้องดูขนาดเส้นด้ายของเพื่อนๆด้วยนะ เวลาเราถักเราพันเราควักแล้วมันสะดุดหรือเปล่าก็อาจจะต้องเปลี่ยนใช้เบอร์เข็มที่เบอร์ใหญ่ กว่าที่ก้อยใช้ก็ดูขนาดเส้นด้ายเอานะคะ ก็คือเวลาคือถ้ามันโอเคนะ ถ้ามันโอเค ก็คือเวลาเราถักเราพันเราควัก ก็คือมันรื่นค่ะมันถักสนุกมันเพลินมันไม่เกี่ยวแล้วหลุดเกี่ยวแล้วหลุดว่างั้นนะคะ ก็ดูเอานะ อาจจะ ฉะนั้นก็คือขนาดที่ได้ก็อาจจะ ไม่เป๊ะเท่ากันกับของก้อยนะคะ เพราะว่าเราน้ำหนักมือในการถักก็สำคัญนะคะสำคัญบางคนอาจจะถักแน่นถักหลวมนี่ก็ เป็นไปได้ใช้เข็มเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ขนาดเส้นด้ายอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หมดนะคะ ด้วยปัจจัยที่เอื้อกันนะคะ ตัวนี้ใช้ไปทั้งหมด 550 กรัมไม่ถึง 600 นะคะ ใครที่ขนาดใหญ่กว่าของก้อยก็อาจจะต้องเตรียม สัก 700 หรือเปล่าก็ดูเอานะคะ ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก้อยสะบัดสะบัดนิดนึง ก็จะ วัดให้ดูว่า มันขนาดไหนของก้อยก็คือประมาณ38อะทุกคน36ค่ะ36เต็มที่แล้วแต่คือมันยืดอีกนะงานอะ มันยืดได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ก้อยจำไม่ได้ว่าตอนก่อนที่ก้อยจะเชื่อมนั่นน่ะก้อยวัดขนาดก่อนจะเชื่อมแล้วว่ามันได้เท่าไหร่ น่าจะประมาณ34หรือ36นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำผิดก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าคลิปมันก็ค่อยๆทำตามกันเนี่ยค่ะ ก็คือพอถักลงไปอีกมันก็จะวัดได้แบบ เกือบ40นิ้ว นะคะทุกคน คือมันอย่างที่บอกค่ะว่า งานของเราเนี่ย เส้นด้ายนะคะ มันมีความยืดหยุ่นนะคะ คือมันอาจจะไม่แบบพอดีเป๊ะแบบ ใส่36ค่ะ มันก็จะ36เป๊ะก็ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าก่อนจะเชื่อมนั้นอาจจะวัดได้36แล้ว ก็ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไปเพิ่มลายใต้รักแร้อีกทีนี้มันก็จะทำให้งานเรามันขยายออกได้อีกนะคะ ฉะนั้นก็คือจะไม่เป๊ะทั้งหมด แต่คือเราใส่ได้พอดีตัวเราอะคือ ไม่อึดอัดนะคะ ก็คือมันไม่ได้แบบว่าแนบเนื้อเข้าสัดเข้าส่วนอะไรก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะเป็นเสื้ออุ่นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ38 40อ่ะ38 40โดยรวมก็แล้วกัน เพราะว่ามันยืดได้อีกนะคะ เต็มที่เลย นะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่ก็จะแนะนำก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ แพทตัวนี้ก้อยไม่มีแพทนะทุกคน เพราะว่า ก้อย ใครที่จะถามว่าขอแพทก้อยไม่มีแพทเพราะว่าอย่างที่จะบอกว่าก็คือว่า ไปเห็น เสื้อลายนี้แหละ สีนี้ด้วยนะ ด้วยความบังเอิญนะว่ามันเป็นลายหัวใจ เราก็เลย นั่งแกะแพทจากรูปที่ได้มานะคือเขาถ่ายมาเป็นรูปเสื้อ ลงในเว็บนะคะ แล้วเราก็ก๊อปเอารูปนั่นแหละมาไว้แล้วเราก็ค่อยๆซูมดูเอาว่า เขาถักอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มาถักขึ้น งานของเราแบบมีมุมค่อยๆขยายลายเพิ่มลายหัวใจลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะคะ ก็คือไม่มีแพทนะคะ แต่ว่า ใครถักแล้วโอเค เขียนแพทให้ได้ <laughs> ก็ยินดีนะคะ ไม่ว่ากันนะ <laughs> เนี่ยค่ะ แต่ว่าลายถักมันถักได้ไม่ยากนะคนใครที่เคยถักลายหัวใจ แบบนับช่อง ก็คือแบบคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าเขาถักแบบนับช่องแต่ของเราคือเราถักแบบเป็นลายหลัก X นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ช่วงคอช่วงแขนริมคอริมแขนนะทุกคนก็คือสไตล์เดิมก็คือถักเป็นแบบลูกฟูกก็ ควักหน้าควักหลัง อาจจะรวบหนึ่งรวบสองเงี้ยก็แล้วแต่ว่าให้มันมีความแคบลงไปสักกี่มากน้อยนี่ค่ะนี่ก็คือจำที่แขนนะคะ ประมาณนี้ ที่ตัวก็เหมือนเดิมเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีการแบบ ให้งานมันมีความแคบมากมาย เพราะว่า ให้มันทรงตรงปกติเท่ากับขนาดช่วงตัวด้านบนที่เราถักได้ นะคะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมก็ต้องค่อยๆคลี่งานเพราะว่าโต๊ะก้อยมันไม่เอื้อกับงานเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวลายนะทุกคนถักกระจายลายได้ตามใจนะ ตามใจเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบให้มันแบบเป็นหัวใจแถวตรงลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถักลงเวลาขึ้นลายก็ขึ้นให้มันตรงกันค่ะ ก็คือค่อยๆดูตามคลิปไปก็แล้วกันนะคะ คลิปก็จะมีแบบเริ่มต้นตั้งแต่ ขึ้นลายที่1จนถึงลายที่2นะคะ ค่อยๆดูตามไปนะคะ อาจจะมีพารื้อบ้างอันนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าทำคลิปไปด้วยเนาะ <laughs> ทำคลิปไปด้วยก็อาจจะแบบมีถักผิดถักถูกบ้างพารื้อบ้างก็ เป็นเรื่องปกติของใครที่ถักงานตามก้อยก็คือเรื่องรื้อก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ ลายที่ตัวนะทุกคนลายตัวกับลายที่แขนถักเท่ากันนะ ก็คือ แขนถักจำนวน5ช่วงลาย เอานับตั้งแต่ลายหัวใจลายแรกลงมา เนี่ยค่ะ เนี่ยลายแรกตรงนี้นะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค 7 ช่วงลายก็คือเริ่มตั้งแต่ด้านบนสุดเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็คือหัวใจดวงเดียวนี่แหละ 1 2 3 4 5 6 7 7 ช่วงลายนะคะ แต่ถ้าหลังจากที่เชื่อมลงมาแล้วตรงนี้ที่เชื่อมแล้วถักลงแขนก็คือถักลงไป 1 2 3 4 5 5 ช่วงลาย 5 ช่วงลายแขน แล้วก็ลายที่คอถัก2ช่วงลายนะคะ ใครที่ เขาเรียกว่าอะไร ใครที่แบบว่าอยากจะให้มันได้หัวใจ2ดวงในการเริ่มต้นตรงนี้นะเนี่ยค่ะไม่อยากได้ดวงเดียวไม่อยากได้แบบที่ก้อยถักตอนนี้ก็คืออาจจะเริ่มต้นที่หัวใจ2ดวงคือเพราะว่าบางคนอาจจะใช้ได้เส้นเล็กกว่าของก้อยไงนะคะฉะนั้นก็คืออาจจะแบบ ช่วงตัวด้านหน้าด้านหลังอาจจะขึ้นต้นที่2ช่วงลาย นะคะ2ช่วงลายแล้วก็แขน1ลายแบบนี้ก็ได้นะก็คือ ไปดูในคลิปว่าถักขึ้นต้นยังไงแล้วเราก็ถัก ให้ได้2ช่วงลายแบบนี้ นะคะให้ได้2ช่วงลายก็คือด้านหน้าด้านหลังเริ่มต้นนะคะลายเริ่มต้นนะก็คือเริ่มต้นที่2ช่วงลายด้านหน้าด้านหลังแล้วแขนเนี่ยคุณก็ถักแค่1ช่วงลาย นะคะแล้วก็ค่อยๆถักขยายลงไปแล้วแต่นะคะแล้วแต่นะแต่ถ้าชอบแบบนี้ก็คือ1ช่วงลาย ต้องดูด้วยนะคะว่าด้ายของเพื่อนมันเส้นเล็กเส้นใหญ่ประมาณไหนนะใช้เข็มเบอร์เล็กเงี้ยใช้เข็มเบอร์เล็กได้เบอร์18เบอร์20เงี้ยค่ะแล้วเข็มเบอร์เล็ก 1.5 1.7 เข็มมิล หัวเล็กนิดเดียวฉะนั้นคุณก็ต้องเพิ่มจำนวนลายในการเริ่มต้นอาจจะเพิ่มขึ้นด้านหน้าด้านหลังด้านละ2ลายหรือ3ลายแล้วแต่นะคะแล้วก็แขนอาจจะเพิ่มจำนวนลายเข้าไปนะก็คือดูตามคลิปก่อนนะคะดูวนคลิปสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้คลิปเริ่มต้นในการถักขึ้นต้นงาน ในคลิปแรกอะค่ะนะคะแล้วคุณก็ค่อยลงมือทำก็ได้นะคะคือ ดูเส้นด้ายอุปกรณ์ในมือของเพื่อนก่อนว่า จะถักได้แบบของก้อยได้ไหมแต่ว่าถ้าเส้นเล็กแน่ๆชัวร์เลยใช้เข็มเบอร์เล็ก นะมันจะขึ้นลายเดียวเนี่ยมันแทบจะใส่หัวไม่ได้ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยนึกออกไหมใช้เข็มเบอร์เล็กเบอร์ 1.75 เบอร์ 1.5 อย่างเงี้ยค่ะฉะนั้น ลายตรงนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะเริ่มต้นนะเพราะไม่งั้นมัน คือมันจะไม่ balance อ่ะมันจะไม่ เข้ากันมันจะไม่ลงตัว นะอันนี้คือก็ ของก้อยนี่คือมันใช้เข็มเบอร์ใหญ่มันก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่า คาดเดาได้ง่ายว่ามันน่าจะประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแล้วก็ในการถักเริ่มต้นทั้ง4ด้านเนี่ยก้อยก็ ด้านละ1ลายเท่ากันเนี่ยค่ะด้านหน้าเห็นไหมคะ ด้านหน้าของก้อยเนี่ยก้อย1ลายด้านหน้าด้านหลังเท่ากันนะคะ1ลายด้านหลังก็1ลายแขนก็ข้างละ1ลายเท่ากันก็คือทั้ง4ด้านเนี่ยเริ่มต้น1ลายเท่ากัน นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกค่ะว่า ก้อยขึ้นงานตัวอย่างของก้อยขึ้นมาแล้วก้อยก็ลองดูว่าเราขึ้น1ลาย2ลายมันจะได้ขนาดไหนเพราะว่า1ลายตัวนี้ทุกคน1ลายตัวนี้นะคะจะใช้20หลัก 20 หลัก นะคะ1ลาย1ลายหัวใจของเราเนี่ยมันจะใช้ เนี่ยจากลายทึบมาจนถึงลายช่องตรงนี้นะคะโอ้ยโทษที เนี่ยค่ะลายทึบมาจนถึงลายช่องตรงนี้เลยนะก็คือทั้งหมดเนี่ยค่ะจะใช้20หลักต่อ1ช่วงลาย นะคะใครที่อย่างที่บอกค่ะว่าจะต้องไปคำนวณแต่ว่าไม่ได้ใช้ด้ายเส้นใหญ่แบบของก้อยนะตัวนี้ไม่ได้ใช้เข็มเบอร์ใหญ่แบบของก้อยคุณก็ต้องไปคำนวณแล้วแหละว่า1ลายใช้20หลักคือคุณอาจจะเริ่มต้นที่หน้า2หลัง2เงี้ยค่ะแล้วก็แขน2หรือว่าจะอาจจะเป็นหน้า3หลัง3แล้วก็แขน2ลายอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะเป็นไปได้ดูอุปกรณ์ของเรานะคะแต่ของก้อยก็คือทั้ง4ด้านเริ่มต้นเท่ากันทั้ง4ด้านคือด้านละ1ลาย นะคะเริ่มต้นด้วยหัวใจ4ดวงนะคะก็คือด้านละ1ดวง ก็นั่นค่ะทั้ง4ดวงแล้วก็ค่อยๆ เพิ่มถักขยายลายจาก1ลาย2ลายช่วงคอด้านบนเนี่ยก้อยถักแค่2ช่วงลายก็คือ เนี่ยค่ะหัวใจ2ดวง2ช่วงลายตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็โอเคจบงานช่วงคอด้านบนแล้วก็ทำการเชื่อมรักแร้ นะคะแล้วก็ไปเพิ่มช่วงลาย ก่อนจะเชื่อมก็เพิ่มโซ่เพิ่มลายมาอีกหนึ่งช่วงลายใต้รักแร้นะแต่ว่าจากช่วงคอลงมาจนถึงเชื่อมเนี่ยก็คือถักแค่2ลายตรงนี้ลายที่1ลายที่2เท่านั้นเองบางคนอาจจะต้องถัก3ช่วงลายอันนั้นก็ดูเส้นด้ายดูงานดูอุปกรณ์ของคุณในมือเป็นหลักนะคะก็คือถ้ายังไม่ได้ขนาดก็หมายความว่าคุณก็ยังเชื่อมรักแร้ไม่ได้ก็คือถักลงไปให้มันได้ขนาดของเราก่อนนะคะ แล้วก็ ไปดูตอนเชื่อมอีกทีนึงบางคนอาจจะชอบใส่แบบพอดีตัวตอนเชื่อมก็อาจจะต้องไม่ต้องเพิ่มลายใต้รักแร้ก็คือถักเชื่อมเข้าไปได้เลย1ลาย ใช้20หลักนะคะ1ลายใช้20หลักนะ ไปคำนวณกันเอาเองนะคะประมาณนี้แต่ว่าถ้ามีด้ายเส้นใหญ่มีไหมพรมอยู่เป็นลังเลยค่ะก็โอเค ลองขึ้นแบบของก้อยดูนะคะแล้ว ตัวที่2ที่3คุณก็ค่อยไป ต่อเติมแก้ไขในแบบที่คุณเข้าใจลายได้นะคะแต่ถ้าจะแบบว่าโอเคลองเป็น งานตัวแรกของเราก่อนให้คุ้นชินกับลายเงี้ยก็ลองขึ้นแบบที่ก้อยขึ้นก่อนแล้วคุณก็ค่อยไปปรับ เพิ่มเติม ในแบบที่คุณต้องการได้ในลายที่2ในตัวที่2ถ้าว่าจะถักอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะ ซึ่ง รายละเอียดก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โดยรวมนะคะในคลิปก็ มันจะมี ก็ คือจริงๆแล้วก็ทำตอนเริ่มต้นนะก็ทำคลิปแบบเริ่มต้นทั้งหมดจนจบเชื่อมเลยนะจนจบเชื่อมนะทีนี้ มันมีการรื้อทีนี้ก็ต้องเอาคลิปแบบไปตัดต่อให้มันได้2คลิปมันก็อาจจะมีสะดุดบ้างเพื่อนค่อยๆดูตามนะคะในคลิปที่1กับ ไม่ใช่ค่ะคลิปที่2กับคลิปที่3มันคือช่วงรอยต่อค่ะช่วงรอยต่อคลิปที่2ที่จะไปคลิปที่3อ่ะ ลองดูช้าๆนะเพราะมันเป็นช่วงตัดต่อพอดีตอนนั้นที่ก้อยรื้อออกในแถวนั้นแล้วก็ไปเริ่มต้นในคลิปที่3นะคะก็ กดดูสักรอบนึงก่อนก็ได้นะคะสำหรับคลิปที่2กับคลิปที่3ว่าโอเคช่วงไหนที่ก้อยรื้อแต่ว่าไม่ได้รื้อเยอะมันเป็นช่วงเริ่มต้นพอดีน่าจะเป็นแถวประมาณแถวที่2ที่3อะไรประมาณนี้แหละค่ะนะคะเพราะว่าเราทำคลิปด้วยไงแล้วก็มันต้องดูว่าในแต่ละแถวเราจะถักยังไงเพิ่มต้นลายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มีการรื้อขึ้นแล้วเราก็ไม่อยากแบบว่าโอเคไปเริ่มต้นถักขึ้นมาใหม่เงี้ยมันเสียเวลาตัดต่อคลิปเอาก็แล้วกันเนี่ยก็เลยทำตรงนั้นในช่วงรอยต่อคลิปที่2กับคลิปที่3นะคะก็คือ ตอนจบของคลิปที่2นะคะแล้วก็ตอนเริ่มต้นของคลิปที่3ดูดีๆช้าๆก็คือถ้ามันเร็วไปเพื่อนก็กดให้วิดีโอมันมีความช้าลงได้นะคะค่อยๆค่อยๆ กดดูนะคะช่วงรอยต่อคลิปที่2กับคลิปที่3นะคะก็คือพอมันจบคลิปที่2ปุ๊บ มันจะจบเลยคือมันจะจบเลยแต่คือเหมือนว่าขึ้นแถวไว้ขึ้นแถวจำนวนหลักไว้เรียบร้อยแล้วพอไปขึ้นต้นแถวที่3มันจะต่อเนื่องลาย ช่วงลายต่อไปเลย เพราะมันเป็นช่วงรอยต่อที่ก้อยตัดเอาเนื้อหาตอนนั้นออกพอดีนะคะเพื่อนก็ลองดูช้าๆนะคะลองดูช้าๆว่าก้อยถักยังไงในตอนเริ่มต้นเพราะว่า ตัวคลิปมันช่วงเวลามันชิดกันมากคือมันจะแบบเป๊ะๆเลยไม่ได้เงี้ยเพราะว่าเรา ก็ไม่ได้ถนัดอะไรขนาดนั้นแต่คือเป็นมือสมัครเล่นแต่คือแบบคือไม่อยากให้เพื่อนๆมานั่งเสียเวลาหรือตามเนี่ยก็เลยต้องตัดคลิปในรายละเอียดช่วงนั้นออกนะคะคลิปมันก็เลยมี2ช่วงจริงๆแล้วมันเป็นคลิปเดียวกันแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหรือนะคะ ก็ดูคลิป วนสักรอบหนึ่งก่อนนะคะคลิปที่2กับคลิปที่3นะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะรายละเอียดอื่นๆก็จะเป็นการถักเชื่อมรักแร้เชื่อมรักแร้ได้ก็จะเป็นการถักลงช่วงตัวทีนี้ก็ยาวยาวยาวไปเลยนะหลังจากนั้นก็เป็นการถักต่อแขนถักต่อแขนก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูทั้งช่วงแขนนะก็ถักให้ดูแค่ช่วงลายเดียวหลังจากนั้นก็ ยาวไปยาวไปยาวยาวไปเลยนะคะแล้วก็ ไปเจออีกทีก็คือเก็บริมก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน ริมคอถักไงริมแขนก็ถักเหมือนกันอาจจะแบบ มันอาจจะ รวบสองรวบนี่คือหมายถึงรวบสองหลักเพื่อที่ว่าให้งานมันมีความแคบลงประมาณนี้นะคะแต่ช่วงคอก็อาจจะ1 2 1 2อย่างเงี้ยอาจจะเป็นแล้วแต่เทคนิคนะคะแล้วก็พอจบช่วงตัวปุ๊บก็วนถักเก็บขอบริมเสื้อด้านล่างเนี่ยก็คือปกตินะก็ใช้ในทุกหลักถักควักหน้าควักหลังใช้ในทุกหลัก จนจบงานจนได้ความยาวที่เราต้องการเท่านั้นเองค่ะรายละเอียดลายไม่มีอะไรมาก ถักแบบมุมนะทุกคนเนี่ยค่ะ ถักเพิ่มขยายลายที่มุมนะคะ ประมาณนี้นะเนี่ยค่ะ นั่งวนดูคลิปสักรอบหนึ่งก่อนนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารื้อในตอนหลังนะคะ อันนี้เราชี้แจงกันไว้แล้วในคลิปนี้นะว่ามันมี ช่วงตอนของคลิปที่2กับคลิปที่3ช่วงรอยต่อนะคะ ก็ดูดีๆในคลิปตอนจบ คลิปที่2แล้วก็ ตอนเริ่มต้นของคลิปที่3ว่าก้อยเริ่มต้นถักยังไงแล้วคลิปที่2นั้นมันจบยังไงนะคะ ถ้าวิดีโอมันเร็วไปเพื่อนสามารถกดให้มันช้าลงได้นะคะ ความเร็วในการถักมันจะสโลว์ให้เรานะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองไปถักตามกับ คลิปเสื้อถักแขนยาวลายหัวใจสีชมพูตัวนี้นะคะ เสื้อถักแขนยาวลายหัวใจสีชมพูนะชื่อคลิปนะคะ มีไม่เยอะคลิปค่ะ ก็ลองถักตามกันได้นะคะ แล้วก็ในคลิปนะทุกคนอย่าลืมกดดูวิดีโอด้วยนะ ดูวิดีโอแล้วก็อย่าลืมกดดูโฆษณา ช่วงโฆษณาเพื่อนก็อาจจะวิ่งเข้าห้องน้ำหรือว่าไปเอา ผลไม้เอาน้ำมานั่งดื่มนั่งดู ค่าเวลาไปกลับมาก็โอเค โฆษณาจบพอดีก็ได้เริ่มต้นถักต่อในรายละเอียดอื่นๆต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้กับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ แสดงความคิดเห็นนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ